ดอกนี่ใหญ่ครับผม เบิ่งครับความงาม ก็สิจุ่มกันครับ เบิ่งพุ้น บักงามหนึ่ง เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง ป๊าด ขาแบบใหญ่ครับ เบิ่งดิล่ะ ป๊าด ครับพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย ป๊าด ครับพี่น้อง บานแล้ว อุ้ย ดอกแบบใหญ่ มา มา มาเก็บครับ อุ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวก็สิพามาเห็ดครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้บ่าวทิวก็พามาป่าบ้านบกคือเก่าครับ ก็สิพาไปเลาะเบิ่งเห็ดระโงกก่อนเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งเห็ดผึ้งข้าวดงนำครับ เพราะว่ามื้อวานบ่าวทิวได้สองดอกครับ แนมบ่เห็น มื้อนี้มาแก้มือใหม่ครับผม ไปครับ ว่าสิได้บ่ได้ครับมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันครับผม
เอาครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับ สามดอกครับอยู่นี่ โงกเหลืองกำลังมื่นตาเลยครับ นี่ พ้อเห็ดผึ้งไข่ครับผม ป๊าด ดอกใหญ่ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับผม โอ้ย ดอกน้อย อากาศลมแฮงครับมื้อนี้ ลมแรง อีกสามจูมครับผม กำลังมื่นตาเลย นี่ ผึ้งไข่ครับผม จูมงามๆเลยครับผม นี่ เห็ดผึ้งแดงคามครับผม ออกอยู่เลยเนาะ บัดนี้คันได้ออก อุ้ย
ปกไว้สามมื้อเนาะ
แม่น
มื้อนี้เซาให้โอกาสแล้ว
จอบมาซุมื้อเลยครับ มาเห็นหัวหน่อยๆก็ปกไว้อีก ย้านคนเคลียร์ครับผม ออกบ่คักปานใดดอกครับปีนี้ ไฟมันไหม้ คือซุปีนี่ โอ้ ย่างไปใส่กะพ้อครับ เห็ดผึ้งแดงตัวนี้ เห็ดกอหน้าแห้งครับผม ละโงกขาวครับผม โอ้ย ดอกงามคักขนาด นี่ เห็ดผึ้งไข่จูมใหญ่ครับผม อุ้ย ขา ละโงกขาวครับผม ดอกหนึ่ง เห็ดนาแลครับผม ดอกแบบใหญ่เลย แดงกอครับผม โอ้ย จูมแบบใหญ่เลย พี่น้องครับ สองดอก โอ้ย งามแฮงพี่น้องครับ กำลังเมือนตาครับผม สองหน่วย โอ้ย เบิ่ง โอ้ย ดอกเดียวครับ แต่งามแฮง เบิ่ง โอ้ย ดอกเหลืองงกสมครับผม อันนี้ปกไว้เลยครับพี่น้อง ปกไว้แต่วานแล้ว ยังเสยเนาะ ปกติคนสิเข้าหลายแฮงเลย เห็ดมันออกหลายอย่างครับ ถ้าออกแต่เห็ดละโงกป่านนี้คือสิบ่ยั้งครับผม นี่ อันเดียวกัน ไข่ครับผม โอ้ย พุ้นน่ะ แบบใหญ่ เห็ดเผิ้งนกยูงครับผม โอ้ย ขายาวคักเห็ดอันนี้ ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจี่ครับผม แดงคามครับผม จูมหนึ่ง สองจูมครับผม เผิ้งข้าวจี่หรือเห็ดเผิ้งแต้เนาะครับ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ ขาแบบอ้วนครับผม ผึ้งดำครับผม ดอกแบบใหญ่ครับผม สองดอก เห็ดผึ้งดำ ตอนนี้กำลังฮอดฮ่มเห็ดผึ้งดำเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เข้าเห็ดผึ้งข้าวดงอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งครับ ตอนนี้ก็กำลังได้ส่ำนี่แหละครับ กะต่านี้สิเป็นเห็ดดอก เห็ดผึ้ง เห็ดอันนี้เนาะ กะต่านี้สิมีแต่เห็ดละโงกครับผม ได้บ่หลายดอกครับมื้อนี้ สิเลาะไปอีกเรื่อยๆนะครับ เห็ดมันปูครับผม ไปผัดเนาะ แซ่บแฮงเลย ขาวจุ่มหนึ่งครับผม มื้อนี้คือทรงสิบ่คักดอกครับ เห็ดละโงกนี่ ทันพ้อหมู่ใหญ่อยู่ หอดแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวดง นี่ ดอกดำแฮงครับ จุ่มหนึ่งครับผม อุ้ย ขาใหญ่ครับผม ขาแบบยาวครับผม โอ้ย งามแฮงครับพี่น้องคุณ ดอกนี่ใหญ่ครับผม เบิ่งครับความงาม ท้องขาวๆ หัวดำๆ จังซี่ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งครับผม อุ้ย หักแล้ว ออกห่างอยู่แต่ว่าก็มีพอได้เก็บอยู่ครับผม เอ้ย ดอกน้อยมันได้ใส่น้อย บ่เห็นฮอดขา นี่ ดอกใหญ่อยู่แถวนี้ มาเบิ่งสิครับผม ออกห่างกันอยู่ แต่ว่าก็พอได้เล่มเนาะ งามอยู่ครับผม เอาละครับ สามดอกครับผม โอ้ย จุ่มกันอยู่เนาะ กะสิออกจุ่มครับ กะสิจุ่มกันครับ เบิ่งพุ้น บักงามหนึ่ง เห็ดงามขนาดครับ นี่ครับ กำลังได้ส่ำนี่ บ่ทันพ้อเป็นหมู่อยู่ครับ งามแฮงเนาะ ดอกเห็ด ไปหาเบิ่ง พี่น้อง เห็ดนกยูงครับผม อุ้ย งามคัก คุณดอกหนึ่ง อุ้ย ตัวนี้ขาเขียวว่ามันอีหยังครับ เอ้า มันจักดอกอันนี้ อุ้ย สองดอกครับผม หาเบิ่งอีกก่อน อ๋อ พี่น้อง อุ้ย ยาวคาศอกของแท้ครับผม ผึ้งแดงขาลายบ่นี่ แม่นครับผม กำลังออกใหม่ครับ กี่หน่อยมันก็เอาไว้ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง ป๊าด ขาแบบใหญ่ครับ เบิ่งดิล่ะ ออกแปนแฮงครับผม โอ้ ออกนำกันเลยครับ พี้ดอกหนึ่ง นี่ ป๊าด ครับพี่น้องเบิ่ง อุ้ย ขาแบบใหญ่แบบงามครับผม อุ้ย งามแฮงพี่น้องครับ อุ้ย ขาอ่อนซ้อนแฮงครับผม เห็นบ่พี่น้อง พุ้นเพิ่นหลีไต่ใบตองครับ พี่น้องครับ ป๊าด พุ้นดอกหนึ่งครับผม รุ่นเดียวกันเลยครับนี่ ไม้นี่เฮาแต่มาครับผม มาเทื่อหนึ่งตั้งแต่ต้นปีพุ้นเนาะ ป๊าดครับพี่น้อง บานแล้ว อุ้ย ดอกแบบใหญ่ อุ้ย สมบูรณ์แฮงเลยดอกนี่ เบิ่งอยู่ข้างกัน จ่อยเก็กแสกอยู่ครับนี่ นี่ครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับผม อุ้ย พุ้นพี่น้องเทิงพุ้น บ่าวทิวเห็นว่าหั่น พุ้นตั้งเถอเลย จักดอกเนาะ เบิ่งครับ โอ้ย ดอกใหญ่เนาะ ป๊าดครับพี่น้อง โอ้ย คอหักแล้วครับ พอได้เล็มเพิ่นครับพี่น้อง เหลือดอกงามอยู่นี่เบิ่ง ข้าวก่ำครับผม จุ่มๆ เลย
เปลี่ยนแล้วเขาก่อนหมู่แล้วนะ
ขอบคุณครับ
จะได้จังให้มันบาน คือจังมาคู่มื้อเดียว
อู้ งามแฮงครับพี่น้อง ขาดำปึดเลยครับตัวนี้ ผลดอกหนึ่งครับผม โอ้ย ครับพี่น้อง เริ่มเห็นแล้วครับ บ่าวทิวเริ่มตาสว่างแล้ว <laughs> เมื่อวานนี้ได้สองดอกอีหลีอีหลอ ทางที่
โอ้ย จนบาน
จนบานแล้ว บ่มีไผเห็น
ทางย่างนี่
มันแนมยากแฮง นี่ดอกหนึ่ง ขาค่อนข้างจะเปราะบางครับ ต้องจับค่อยๆ เริ่มเห็นทีๆ แล้วครับผม พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย จูบแบบงามครับผม มา มา มาเก็บครับ โอ้ย งามๆ เลยครับนี่ โอ้ย ตาที่สองครับผม เห็ดเผิ้งไข่ครับผม อ๋อ พี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม อ๋อ เห็ดเผิ้งไข่ครับผม อีกดอกหนึ่ง บานแล้วตัวนี้
พี่ พี่ มาพี่
เห็ดเผิ้งแดงครามครับผม อุ้ย ขาแบบยาวเลย โอ้ ขาเดียวกันครับผม นั่น <laughs> แดงดีขนาดครับ ไข่เดียวครับผม โอ้ ออกหลายแล้วครับ บาดนี้ ถืกเจาะครับตัวนี้ เหลืองอ่อยห้อยครับผม แกงแซ่บขนาดนี้นี่ จุ่มๆครับผม นี่ ครับผม เห็ดผึ้งแดงข้าม โอ้ย ขาอ้วนเป็นตากินแฮงครับ เห็ดกอมานครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ท้องเป็นตาแสบแฮงครับ ท้องเห็ดตัวนี้ นี่มันเป็นสีแดงๆส้มๆแนวนี้เนาะครับ น่ากินมากเลย เห็ดงวงครับพี่น้อง นี่นอนแอกๆอยู่ เบิ่ง พุ้น บ่ได้วางไว้เด้ครับ มันออกจังซี่ โอ้ นึกว่ามีคนเคลียร์ไว้เนาะครับ เห็ดงวงก็เป็นดอกใหญ่หนึ่ง เอาละครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ นี่หมานคือเก่าครับพี่น้อง สองกะต่าคือเก่าเนาะครับ กะต่านี่ก็สิเป็นเห็ดละโงกครับผม ที่ได้มื้อเช้าบ่ค่อยหลาย กับเห็ดเผิ้งข้าวดงครับ ส่วนมากสิเป็นเห็ดเผิ้งข้าวดงเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งรวมครับ มีแต่เห็ดเผิ้งครับ เห็ดแดงกอบ่กี่ดอกครับผม อันนี้ก็สิมีเห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งไข่เนาะครับนี่ ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ นึกว่าบ่หมานแล้วครับ ทีแรกไปเห็ดละโงกก่อนเนาะ ก็ได้บ่ค่อยหลายครับ ก็เลยตัดสินใจไปเบิ่งเห็ดเผิ้งเลยครับพี่น้อง ถือว่าหมานสุดยอดครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ